ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม eafc ยี่สิบสี่ และเกมมือถืออื่นๆอีกเช่น fcmobile เอ็น บี เอ ราคาถูกกว่าเติมเองโคตรเยอะ ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ Over Top Up ทินฮาว่ะ แล้วก็อโยเซเปเรสกับทริปเปียครับ แล้วก็มีคาบอร์ดนี้กับ แอสปริล่าครับ โอ้โห มี หลายตัวเหมือนกันนะไอ้เหี้ยอีกไหม โอเค ไม่มี เดี๋ยวดูทีละตัวเลยแล้วกันครับ เดี๋ยวดูวิทินฮาก่อนโหห้าห้าเลยวะ finishing เก้าเอ็ด passing ดีครับ มี volley ที่ไม่ดี speed ต้นดี เลี้ยงบอลดี defense ดี strength น้อยไปหน่อย ได้ intercept long ball ยิงแรง แล้วก็ดุดบอลทองก็ไม่แย่นะ ไอ้เหี้ยแต่ว่า ก็ โทนี่ครูซมันแจกฟรีอ่ะ แต่ตัวนี้ก็จะออกออกแนวน่าจะแบบว่าทรงแบบ ไอ้เหี้ยจะจะบอกว่า dribbling ดีเหรอ ไอ้เหี้ย แม่งไม่มี take deep ด้วยครับ ไอ้เหี้ยโทนี่ครูซมันห้าห้ามันแจกฟรีอ่ะ แต่เอาไปยืนคู่กันได้นะเว้ย ก็เป็น box to box อะครับ เป็น box to box แบบครบเครื่องดีนะ แล้วก็ได้ห้าห้าด้วยแพงไหมเนี่ย ก็ไม่ถึงกับแพงมากประมาณเจ็ดแสนไหม ประมาณเจ็ดแสนครับ การ์ดพวกนี้นี่ไม่มีอัพไม่มีอะไรแล้วนะ ไม่มีอัพไม่มีอะไรแล้วนะ ไม่ถึงกับแพงมากครับ แต่ผมว่า ถ้าไม่ซีเรียสก็ลองตัวอื่นก็ได้ เทียบกับเอนโซก็พอๆกันนะครับ พอๆกันอะ พอๆกันอะผมว่า เออไปยืนคู่โทนี่คูดอะไรอย่างเงี้ยได้ถ้าหา ซี เอ็ม ห้าห้าครับ แต่ถ้ามีเอนโซอยู่แล้วก็ไม่ต้องก็ได้ครับ เออพวกเดอปอลอะไรพวกนี้ก็ไม่ต้องก็ได้ครับ ถัดมาอาโยเซเปเรสสี่ห้าครับไอ้เหี้ย take deep ปั่นทอง incisive pass ไอ้เหี้ย shot power แปดเก้า long shot แปดสิบหกโห ต้องบวกโหเหี้ยบวกสองยังดูไม่น่าใช้เลยครับ มึงกดโอยาซาเบ้ามาเลยจบครับ ไม่ต้องไม่ต้องรอเหี้ยอะไรได้ห้าห้ามาเลยอยู่แล้วครับ ไม่ต้องคิดเยอะเลยครับ มึงกดโอยาซาเบ้ามาเลยครับจบไอ้เหี้ย ทิปเปียโคสี่สี่ไอ้เหี้ยปิดได้เลยแหละกูว่าถ้าสี่สี่ก็ปิดได้เลยครับแบ็คสมัยนี้ เอ๊ะเดี๋ยวมันเล่น ซี ดี เอ็ม ได้ป่าวะ เฟนอ๋อ shooting แปดสิบเอ็ดโอเค ปิดได้เลยครับ ถ้าสี่สี่ยุคนี้ก็ คาบอร์ดนี้สี่ห้าเหี้ยคาบอร์ดนี้ โอ้โห finishing เจ็ดเจ็ดปิดได้เลยครับ กองกลางยุคนี้แม่งคือต่อให้เป็นกลางรับก็ต้องยิงได้ครับ ก็ต้องยิงก็ต้องยิงประตูได้ครับ อาสปิลละ อาสปิลละสี่ห้ามี long ball quick step แล้วก็ ไอ้เหี้ยเป็น ซี เอ เอ็ม ครับมี long ball quick step ไอ้เหี้ยแต่ finishing แปดหกไอ้เหี้ย balance แปดแปดไอ้เหี้ยปิดเลยครับ ไอ้เหี้ยสภาพไอ้เหี้ยโห เอ บี ซี โคตรเน่าเลยว่ะไอ้เหี้ยโดยเฉพาะตัวโชว์ดาว ตัวโชว์ดาวนี่กากมากครับไอ้เหี้ยสี่ตัวนี่คือเรียกได้ว่าแบบ ตัวละคือเอาง่ายนะตัวละห้าหมื่นหกหมื่นแม่งก็หาดีๆถ้าพอได้ได้วันดีครับแม็กกี้หาดีๆมาชนได้แล้วอ่ะไอ้เหี้ยวิทินยาผมว่าแพงไปครับเรามีตัวเลือกเยอะกว่านั้นแต่ถ้าใครถ้าแบบถ้าถ้าทำอะไรก็ยังทำได้อย่างน้อยมันห้าห้าครับแต่ไอ้เชี่ยสี่ตัวเนี้ยกากเลยครับ กากเลยครับสี่ตัวนี้ มันแจกตัวยืมเหรอวะไม่ใช่ดิ ห้าสี่ครับมันแจกเลยไม่ใช่เหรออันเนี้ย สี control sprint อ่ะ อ๋อตัวยืมเหรอเฮ้ยถ้าแจกตัวยืมก็ไร้สาระครับปิดไปแจกตัวยืมใช่ไหม อ๋อถ้าตัวยืมก็ไร้สาระครับปิดไปอ๋อนี่ไงแจกเลยคริสเตียโนโรเมโรครับ ใช้ได้ถึงวันที่หนึ่งตุลาเหรอไหนมันดูยังไงวะ อ๋อเห็นแล้วเฮีย หนึ่งสิงหาครับใช้ได้ถึงหนึ่งสิงหาเฮียใช้ได้สองอาทิตย์ ไอ้เฮียเสียเวลาขี้เกียจทำ ไอ้เฮียทำมาเพื่อใช้พวกตัวเฮียนี้ได้สองอาทิตย์เหรอไอ้เฮียเสียเวลาครับ มาดูคริสเตียโนโรเมโรดีกว่าครับสี่สี่นะวิ่งแปดแปดเองเหรอวะไอ้เฮีย anticipate บล็อกทอง aerial ทองอุ้ยแต่ playstyle มันดีนะ playstyle มันดีนะครับ อืม playstyle มันดีนะ composure เก้าเก้า react เก้าเก้า ได้บล็อกทอง anticipate ทองแล้วก็โดดทองครับ ใช่นิวนายปะอะไรมาใหม่วะ นิวนายวะอันไหนวะ อันนี้มาใหม่เหรอ เพิ่มตำแหน่ง เอส ที ครับทำให้เล่น เอส ที ได้แล้วก็ได้ skill move หนึ่งครับ ได้ความเร็วสามหน่วยยิงสี่หน่วย เหี้ยอะไร นี่มาเล่น เอส ที ได้อะนะดู อ๋อไม่ได้เหี้ยนี่มา เหี้ยอะไรเนี่ย แมคเคนนี่เหรอ โอ้โหเหี้ย stat อย่างกากครับโอเคไร้สาระครับปิดไป ไปดูนักเตะกันดีกว่าผมว่าไฮไลท์ของ promo นี้อยู่ที่นักเตะหมดเลยครับผมว่า มาครับตัวแรกครับยามาลมูเซียล่าครับ quick tech tape dig relentless ดูดบอลทองไอ้เหี้ย ก็ยังได้ห้าสี่อยู่เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวลดหน้าจอลงหน่อยโอเค ก็ยังได้ห้าสี่อยู่เหมือนเดิมครับแต่ stat ดีนะ dribbling เก้าเก้าหมดเลยครับไอ้เหี้ยความเร็วเก้าสิบหก finishing ก็ดีครับ long shot ก็ใช้ได้เลยวิ stat ดีอยู่ครับ quick tech tape dig relentless เฮ้ยใช้ได้อยู่มูเซียล่าครับใช้ได้อยู่ถึงแม้จะห้าสี่แต่ว่า stat แม่งโหดอยู่ครับเรตติ้งเก้าแปดเอาเรื่อง คุคุเรย่าครับคุคุเรย่าเล่นเซนเตอร์แบ็กได้ด้วยนะเว้ยคุคุเรย่า skill move ห้า weak foot สี่เล่นเซนเตอร์แบ็กได้เล่นแบ็กได้ครับได้ incisive pass whipped jockey ทอง anticipate โอ้ยดีนะ ดีครับ playstyle ดีเหมือนกัน เออมันเริ่มไม่มันเริ่มไม่กัก playstyle แล้วไอ้เหี้ยแต่เพิ่งเริ่มนะ stat ก็โอเคครับสำหรับแบ็กนี่จริงๆเล่นกองกลางได้ด้วยนะเนี่ย finishing โคตรเยอะเลยครับไอ้เหี้ย เดี๋ยวจริงๆเล่นกองกลางได้เลยเนี่ยคูคูเรย่าครับแต่เซนเตอร์อาจจะตัวเล็กไปหน่อย ถัดมาฟาเบียงลุยครับ ฟาเบียงลุยได้ ห้าห้าว่ะอย่าดู บังบอลทอง take dribbling ดูดบอลทองแล้วก็ปั่นทอง สไตล์ไม่ค่อยจวบเท่าไหร่ agility balance ต่ำมากครับแปดสอง แปดสี่เฮียอ่านี่มีหลุมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ marking แปดสี่ แต่ได้ ห้าห้า นะไอ้เหี้ยตัวเท่าไหร่อ่ะตัวละห้าแสนครับไอ้เหี้ย ถัดมาหมอยไขเซโดไอ้เหี้ย skill move สี่ weak foot ห้าครับหมอยไคเซโด ได้สไลด์ทอง ping pass ทอง tiki taka แล้วก็ intercept ครับ ความเร็ว เก้าสิบสอง agility แปดสิบแปด balance แปดสิบแปด vision short pass โอเค เป็นเหมือนสาย ซี ดี เอ็ม ก็ finishing กากเหมือนเดิมอันนี้ผมว่าไม่ค่อย work finishing กากครับ ถัดมาบรูโน่ไฟแนนซ์ครับบรูโน่ไฟแนนซ์ได้ ห้าสี่ ว่ะ take dribbling ping pass incisive แล้วก็ยิงแรงครับผม ความเร็ว เก้าสิบสอง finishing ไม่ drop long shot ไม่ drop สวยครับ จ่ายบอลดี agility แปดสิบแปด อันนี้ดอกจันไปเลยโอ้โห defense กากมากครับ defense กากมากที่เป็น ซี เอ เอ็ม แต่ผมว่าเราก็มี ซี เอ เอ็ม ห้าห้า เก่งกว่านี้แล้วครับบรูโน่ไฟแนนซ์ ลาฟินยาติดด้วยเหรอวะ ถัดมาลาบอินฮาครับ ลาบอินฮาได้ ยิงแรง rapid trickster แล้วก็ปั่นทองครับยัง ห้าสี่ เหมือนเดิมเลยครับไอ้เหี้ยแต่ stat ดีนะไอ้เหี้ยพวก ห้าสี่ จะ stat ดีครับ ความเร็ว เก้าสิบเก้าไอ้เหี้ย finishing ก็ดีครับ ยิงดี passing ดีมากไอ้เหี้ย vision short pass long pass ครับไอ้เหี้ย dribbling ดีด้วยครับ stat ดีแต่ติด ห้าสี่ กับ play style ครับไอ้เหี้ย ดูภาพไอ้เหี้ย มาคินนอสมาคินนอสเล่นได้แค่ ซี บี ครับ มาคินนอส สามสาม เลยเหรอ สี่สี่ ก็ไม่ได้แล้วเซนเตอร์ ping pass intercept long ball แล้วก็ anticipate โอ้โห ไม่มี aerial ทองว่ะ ชิบหายแล้วครับ ไม่น่า work ยุคนี้ถ้าไม่มี aerial ทอง เจอพวกตัวใหญ่กดยับครับ ไม่น่า work ถัดมาคริสเตียนอีริกเซนได้ ห้าห้า ว่ะอีริกเซนครับ incisive long ball dead ball แล้วก็ยิงแรง โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งมีแต่จ่ายกับยิงทั้งนั้นเลยครับ defense เจ็ดสิบแปด ต่ำมากครับโอ้โหไอ้เหี้ย agility balance ต่ำมากโหไม่ไหวครับ ห้าห้า แต่ถ้ามาทรงนี้ไม่ไหวครับ คือเดเบลลิงแฮมครับ ได้ปั่นทองดูดบอลทอง anticipate แล้วก็ acrobatic ครับ ได้ ห้าห้าไหมหรือ สี่ห้า ห้าสี่ ว่ะ ก็ยัง ห้าสี่ อยู่ครับ แต่ stat ดีเหมือนเดิมครับไอ้เหี้ย defense ดีครับ ไม่มีหลุม heading act ไม่มีปัญหาครับ จ่ายบอลดียิงดีโห stat ดีมากครับ stat ดีมากแต่ว่าเสียดายที่ skill move กับ weak foot มาไม่ค่อยดีครับ playstyle กลางๆครับ ไม่ได้จัดจ้านมากแต่ stat ดีมากครับเบลลิงแฮม stat ดีมากๆ ใช่ playstyle มากลางๆครับ ไม่ค่อยจวบจ้าเท่าไหร่ ถัดมาเควินเดอร์บอยครับ เควินเดอร์บอยได้ สี่ห้า ครับ ping pass incisive long ball dead ball โอ้โหมันจะมีแต่จ่ายบอลไงเฮีย แต่ stat ดีเหมือนเดิมครับ stat ดีเหมือนเดิมไม่มีหลุมครับ ความเร็วถึงความคล่องตัวใช้ได้จ่ายดีมากยิงดีมากครับ แล้วก็ defense มีหลุมอยู่ที่ slide tackle กับ heading act ก็ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่า intercept marking standing tackle เก้าสิบ ขึ้นครับ เอาเรื่องอยู่ครับ ถัดมาโจ๊กชัวคิมมิดก็ สี่ห้า เหมือนเดิมครับไอ้ที่ทำไมตัว ห้าห้า น้อยอย่างวะ Intercept Incisive Long Ball Relentless ครับ ความเร็ว เก้าสิบเอ็ด อันนี้ Finishing Drop อันนี้ Finishing ต่ำครับ ก็คือต้องไปเล่น ซี ดี เอ็ม ละ ยิงในกรอบอาจจะไม่ค่อยดีครับ เป็นทรง ซี ดี เอ็ม เหมือนเหมือนเดิมครับ ผมไม่ค่อยชอบอ่ะ ถ้าเป็นสไตล์เนี่ยครับ ถัดมาครับกักโป ห้าห้า ครับ ไอ้เหี้ยกักโป ห้าห้า ได้ rapid take deep long ball เอามาทำไมก่อน แล้วก็ยิงแรงครับ ไอ้เหี้ยความเร็ว เก้าสิบเจ็ด finishing ดี attack position ดีครับ long pass ต่ำไปหน่อยแต่ว่าให้ playstyle long ball มาไอ้เหี้ย balance แปดสิบแปด เองครับกักโปไอ้เหี้ยแต่ก็ได้ ห้าห้า นะ ได้ ห้าห้า ผมว่า balance แปดสิบแปด ยังพอมองข้ามได้ครับ ด้วยความ ห้าห้า แล้วก็ playstyle ไม่ถึงกับแย่มาก ตัวลิเวอร์พูลด้วยครับ ถัดมาอัมอ่า ชื่ออะไรวะ อัมบูลูครับ อัมบูลูปิดไป ขี้เกียจพูด อัมบูลู อัมบูลูเฮียอะไรก่อน ถัดมาคีริยองอึมปาเปครับเนี่ยคีริยองอึมปาเป skill move ห้า weak foot สี่ครับ ได้ quick step ปั่นทองยิงแรงแล้วก็บังบอลทองก็ใช้ได้อยู่นะ ความเร็ว เก้าสิบเก้า ครับไอ้เหี้ย shooting ดีมากครับ แต่บอลสั้นดียาวแย่เหมือนเดิมครับตามสไตล์กองหน้าไอ้เหี้ยวิดีโอ jumping กับ heading act มีด้วยนะเว้ยแล้วก็ dribbling เก้าสิบเก้า หมดครับไอ้เหี้ยเอ้ยมี balance เก้าสิบ ที่เหลือ เก้าสิบเก้า หมดครับไอ้เหี้ย ใส่หน้ากากด้วยเขาโคตรเอาเลยเหี้ยแล้วในเกมมันใส่หน้ากากปะวะ เออใช่เพิ่งเห็นเป็นการมัดลิดแล้วเออว่ะ เป็นการมัดลิดแล้วครับเออว่ะไอ้เหี้ยเพิ่มมูลค่าไอ้สัตว์ อี เอ แม่งแอบเพิ่มมูลค่าไอ้เปรตเนี่ย ถัดมามามาดูซาก้าครับ สี่ห้า ครับมามาดูซาก้าวิ่ง แปดแปด ยุคนี้ผมว่าปิดได้เลยแถม finishing แปดสอง ผมว่าปิดได้เลยครับ แล้วก็ เอ่อเสมียนโต๊ะ เสมียนโต๊ะได้ ping pass whipped pass rapid แล้วก็ trivela ครับเสมียนโต๊ะไอ้เหี้ย จ่ายบอลโอเคครับ ยิงโอเคความเร็วโอเคครับเสมียนโต๊ะไอ้เหี้ย เสมียนโต๊ะ stat โอเคอยู่แต่ว่า ห้าสี่ แล้วก็เป็นปีกสายเปิดบอลครับเสมียนโต๊ะ ถัดมาเตโอแอกนองเดสห้าสี่ครับ whipped rapid relentless แล้วก็ long throw ทุ่มไกลไร้สาระจัดไอ้เหี้ย แต่ stat ดีอยู่นะวิ่ง เก้าสิบเก้า ครับ defense เก้าสิบสี่ physical เก้าสิบหก ครับเออร์เดส มีวาเวเด้ด้วยวะ ทำไมตัวมันเยอะจังวะเฮียโคตรเยอะเลยครับ ถัดมาครับวินิสุดไอ้เฮียวินิสุดห้าห้าครับวินิสุดได้ quick step quick step finesse shot take dribbling แล้วก็ทีโอ้โหเฮียเป็นสไตล์โคตรดีเลยครับ quick step finesse shot trivela ยิงปั่นได้ยิงไซก้อยได้มี take dribbling แล้วก็มี quick step ครับไอ้เหี้ย composure แปดห้าเหมือนเดิมครับไอ้เหี้ย composure ต่ำเหมือนเดิมแต่ stat อื่นดีหมดครับ วินิยังไงก็เก่งแหละไอ้เหี้ยเป็นสไตล์อย่างนี้ skill move ห้า weak foot ห้าครับ ถัดมาเราตาโรมาติเนสสี่ห้าครับเราตาโร่ได้ปั่นทอง chip shot ทอง take dribbling แล้วก็ trivela ครับไอ้เหี้ยแตก chip shot ครับยิงคมจ่ายสั้นดีจ่ายยาวแปดแปดเลยเยอะกว่าเอ็มบัปเป้เยอะเลยนะไอ้เหี้ยใช่เหรอวะ dribbling ดีครับแข็งแกร่งแล้วก็มงบอลได้ครับ ถัดมาเฟเดวาเวเดครับได้สี่ห้าครับนะ rapid intercept jockey แล้วก็ ping pass เอ้ยนี่ก็ดีเหมือนกัน play style ดีเหมือนกันครับอันนี้ ความเร็ว เก้าสิบเจ็ด ยิงบอลได้ครับ จ่ายบอลดีด้วยมี crossing กับ free kick แอคไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วครับ แต่ agility กับ balance ต่ำเหมือนเดิมครับ defense ดีแล้วก็ physical ดี ก็ครบเครื่องนะวาเวเดก็ครบเครื่องครับ ถัดมาคาดิโอกรูคาดิโอกรูสี่ห้าครับ rapid relentless whipped pass ping pass เฮ้ย play style ดีว่ะ play style เหมาะกับแบ็คดีครับไอ้เหี้ยมี rapid แล้วก็มี relentless อึด whipped pass ก็คือ cross ก็ได้หรือว่า ping pass จ่ายยัดก็ได้ครับจ่ายยัดก็ได้ defense เก้าสิบโอ้แต่ว่า passing ต่ำไปหน่อย passing ต่ำไปหน่อยครับยังดูกลัวๆอยู่แต่ play style ดีครับ ทำไมตัวมันเยอะจังวะ เหี้ยกูเหนื่อยแล้วนะเนี่ย ถัดมาครับมัตเทียสโอลิเวล่าครับสี่ห้าครับโอลิเวล่าครับเซนเตอร์แบ็กไอ้เหี้ยความเร็ว เก้าสิบสอง ครับ แล้วก็ defense เก้าสิบสี่ physical เก้าสิบ ครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่จ็อกกี้ โอ้โหเหี้ย มึงเป็นเซนเตอร์ที่แบบเล่นแบ็กได้ครับ whipped กูว่าเล่นแบ็กดีกว่า ถ้า play style แบบนี้เชื่อเถอะเหี้ยมี rapid มี whipped เนี่ยเล่นแบ็กดีกว่าครับนะ แต่ vision ก็ต่ำอยู่ดีครับ โอ้ยกระโปรงปิดไป เมื่อยจะพูด ดาวินซอนแสนเชส แอนติสปาเต้ จ็อกกี้ บุยเซอร์ สไลด์ทองปิดไป ไอ้เหี้ย โรบอทก้ามี aerial ทองตัวยังลูกหมาเฮียมี aerial ทองบุยเซอร์ทองโอ้ยปิดไป ไอ้เหี้ยเดี๋ยวดูก่อนเผื่อห้าห้าไอสัตว์สี่สี่ปิดไป กูไม่ได้ย้อนกลับมาดูเลย แล้วก็หมูน้อยครับ ตัวตึงไอ้เหี้ยหมูน้อยตัวหนึ่งมีมี trickster aerial ครับ aerial สไลด์ทอง trickster ไอ้เหี้ยเล่นเซนเตอร์แบ็กได้ครับหมูน้อยไอ้เหี้ยส่วนสูงร้อยแปดสิบเอ็ดปิดไป ไอ้เหี้ย กูรู้แล้วว่าเราจะเปิดได้ตัวตรงไหนกันครับไอ้เหี้ย หมดแล้วนี่หว่า โอเคหกตัวสุดท้ายครับ ถัดมามาร์กุยฮีครับ มาร์กุยฮีสามสี่นะ ได้ Anticipate aerial bruiser กับ ping pass อันนี้สองอันนี้ไร้สาระครับไอ้เหี้ย Anticipate กับ aerial ความเร็ว เก้าสิบเอ็ด defense เก้าสิบห้า composure แปดสิบเก้า เองปิดไป ถัดมาเอกโรคานทีครับ โอ้โห weak foot สาม skill move สองจริงเหรอวะ ฮะ เฮ้ยใครดูในเกมให้หน่อยดิ ไอ้เหี้ยนี่การ์ดยูโรเลย คือสี่สี่กูว่ายังไม่ work เลยอ่ะ มึงให้สองสามอ่ะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย กูมีไม่นี่แป๊บ ไอไอปีเตอร์ปาร์เกอร์ไอ้เหี้ยที่ถอดแว่นแล้วก็ใส่แว่นอ่ะ ไอ้เหี้ย ใช่เหรอ สองสามเหรอ ไอ้เหี้ยคุณผู้ชมดูในเกมให้หน่อยครับ โอ้โหแล้ว finishing กากด้วย โหกะไม่ให้ทำเหี้ยอะไรนอกจากแย่งบอลเลยดิ คือจะให้แย่งบอลอย่างเดียวในยุคนี้แม่งไม่ไหวจริงครับ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย สองสามมันไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ย ไม่ไหวครับ ถ้าสองสามยุคนี้ไม่ไหวเหี้ยเท้าซ้ายชิบหายหมดครับ แล้วก็ตัวตึงอิตาลีครับ คาราฟิโอลี่เหี้ยเซนเตอร์ได้แบ็คได้ครับไอ้เหี้ย composure แปดหกปิดไป เคลียร์ปู จี เค ปิดไป มาติเนสกองหน้าอ้าว ซี ดี เอ็ม โทษทีครับ ซี ดี เอ็ม สี่สี่ ปิดไป และสุดท้ายครับลิโอเนลเมสซี่ ผมว่าห้าสี่ผมว่าไม่ใช่ห้าห้า ไอ้เหี้ยห้าห้าว่ะ ห้าห้าวิ่งเก้าสาม finishing ตัน passing ตัน dribbling ตัน โอ้โห จบครับตัวนี้ finesse shot ที่โอ้โห เสียดายเป็นดูดบอลทอง แต่ก็ไม่ถึงกับแย่มาก เป็นกองหน้าจ่ายยัดเข้าไปยังได้ใช้ดูดบอลทองกับติกิตาก้า take deep แล้วก็ finesse shot ห้าห้าไอ้เหี้ย โหโคตรจวดเลยว่ะ ไอ้เหี้ยน่าจะได้ quick step สักอันนะ เอาแทนบุดดูดบอลทองไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เอามาแทนดูดบอลทองไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย stat โหดจัดครับไอ้เหี้ยโอเค หมด ครบถ้วนกระบวนความ หมดครับ ครบถ้วนกระบวนความครับ อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์ ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผมสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า